เคสนี้เนี่ยเพิ่มสภาพคล่องให้กับคนรับเงินนะ ถูกป่ะก็คือไม่ต้องถูกหักไปเยอะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณไปกู้ที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของรัฐบาล ดอกเบี้ยไม่ได้ หนึ่งจุดห้า เท่า รายละเอียดในเชิงปฏิบัติมันต้องใช้เวลา ใน หก มาตรการเนี่ยนะคะ เราก็จะมานั่งไล่เรียงแล้ว แล้วเดาได้ว่าพรุ่งนี้นะคะกรมสรรพากรนี่ call center คงจะโทรติดยากมาก ก่อนที่จะไปดูมาตรการในใน หก มาตรการเนี่ยนะคะ ก็จะมีตรงกับ เอส เอ็ม อี อย่างพวกเราเนี่ยเป็นผลกระทบดีแบบได้เปล่ามีไหม ผลกระทบดีแบบได้เปล่าไม่มี คำนี้ทำไมก่อนใช้คำนี้ใช่ปะหมายความว่า เฮ้ย ฉันไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรใหม่ ฉันก็ได้ แบบได้เปล่าอ่ะ เหมือนกับภาษีบุคคลธรรมดานะคะ Personal Income Tax พี ไอ ที เนี่ย ภาษีบุคคลธรรมดาที่อยู่ๆก็ประกาศออกมาว่า จากที่เคยต้องยื่นเร็ว ก็อนุญาตให้ยื่นจนถึงกลางปี อืมนึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือแบบเอออยู่เฉยๆกูก็ได้อะเป็นผลประโยชน์ที่ได้เปล่าขึ้นมาเฉยเลยดีจังเลยอะนึกออกไหมคะ แต่สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ผลประโยชน์ได้เปล่ามีไหมจริงๆก็พอจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะต้องเป็นการกระทำ เขาเรียกว่าบนการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม อันนี้ หก มาตรการนะคะ หก มาตรการเยียวยาเอามาดูกันจ้ะ ลดอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง อ้าว แบบนี้ ดังนั้นหมายความว่าอะไรจาก สาม เหลือ หนึ่งจุดห้า แล้วอะไรจาก สอง ล่ะ นึกออกไหมคะ โฆษณา สองเปอร์เซ็นต์ ลดไหม อย่างเงี้ย แล้วค่าขนส่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วยังคงเท่าเดิมถูกไหม นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคุยกัน ว่าจาก สอง เนี่ยเหลือ หนึ่งจุดห้า หรือไม่ เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง เคสนี้เนี่ยเพิ่มสภาพคล่องให้กับคนรับเงินนะ ถูกป่ะ ก็คือไม่ต้องถูกหักไปเยอะ อ่ะอ่ะเอาไปใช้ก่อนอีกสัก หนึ่งจุดห้า เยอะเลยทีเดียวนะคะเนี่ยนะ <laughs> ขอไปได้ประชดนะคะท่านนะคะ เอาไปดูต่อนิดนึงนะคะ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนคุณมาดูนะคะนี่เห็นไหมคะ จ่ายค่าจ้างทำของค่าบริการค่าในหน้าค่าวิชาชีพอิสระ เขาก็บอกว่าในกลุ่มพวกนี้แต่ดันมีดอกจันไม่รู้ว่าดอกจันคืออะไรยังไงบ้างนึกออกปะเขาบอกว่าตั้งแต่เดือนหน้าจนถึงเดือนสี่จนถึงเดือนเก้านับเลยจ้ะเดือนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หกเดือนจ่ายด้วยระบบธรรมดาจากสามเหลือ หนึ่งจุดห้า ในเงื่อนไขค่าบริการดังนี้เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งแถลงการว่ามีบริการจ้างทำของอะไรบ้างยังไงมีเงื่อนไขไหมเดี๋ยวว่ากัน แต่ลดให้แค่ หนึ่งจุดห้า นะแต่จากสามเหลือสองเนี่ยก็คือไตรมาสสุดท้ายของปีนี้คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาคือไตรมาสสุดท้ายใช่ไหมอย่างตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนจนถึงนู่นเลยปีมะแว้คือปลายปีหน้า ต้องจ่ายผ่าน e-withholding tax เท่านั้นนะ โอ้ย อันนี้ต้องทำเพิ่มนะคุณ คุณดูนะ เมื่อก่อนสมมุติใช่ไหมคะ เราจะจ่ายอะไรก็ตาม หนึ่งหมื่น บาท เราหัก สามเปอร์เซ็นต์ คือหักไว้ สามร้อย เราจ่ายเขา เก้าพันเจ็ดร้อย แต่ปัจจุบัน เราหักเขาไว้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จ่ายเขาส่วนที่เหลือตามเงื่อนไขตรงนี้ที่สรรพากรกำหนด แค่ หก เดือนนี้เท่านั้น เดือน สี่ ถึงเดือน เก้า จ่ายด้วยวิธีเดิม ประเด็นคือกรมสรรพากรก็อยากจะบังคับใช้ e-withholding tax อยู่แล้ว ซึ่งกำหนดการ e-withholding tax จะเริ่ม launch หรือให้ใช้ปีนี้อยู่แล้ว ปีที่แล้ว e-tax invoice นำร่อง มีประมาณหลายร้อยองค์กรใช้แล้ว ดอกเบี้ย เอส เอ็ม อี เอาไปเลย คุณเสียดอกเบี้ยปีเท่าไหร่ สมมติ คุณกู้อะไรมาสักอย่างหนึ่งคุณเสียดอกเบี้ยทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณสักแสนหนึ่งโอ้ตายแล้วใจดีจังเลย สามารถหักได้ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง ก็คือเท่าแรกแสนหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็คืออ่ะอีกครึ่งเท่าอ่ะไปหักในกระดาษทำการ มันจะไม่โชว์ในงบการเงิน ประเด็นคือกรุณาอ่านตัวจางๆสิ่งนี้ค่ะ ที่เรียกว่าของรัฐบาล เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำของรัฐบาล แน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นแคมเปญเพิ่มสภาพคล่อง จะมีการกู้แบบบสยค้ำนู่นนี่นู่นนั่น นั่นหมายความว่าถ้าคุณไปกู้ที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของรัฐบาล ดอกเบี้ยไม่ได้ หนึ่งจุดห้า เท่า เวลาฟังต่อไปสำนักข่าวพรุ่งนี้มันจะออกข่าวหนักมาก ดอกเบี้ยต่ำหักได้ หนึ่งจุดห้า เท่า คุณอย่าลืมนะ มันต้องเป็นของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ท่านที่เป็นสำนักข่าวฟังคลิปครูอัดนะคะ รบกวนให้ข้อมูลให้ชัดนะคะ ประเด็นในสี่เงื่อนไขเนี่ยขอให้คุณจำไว้ว่าต้องจัดทำบัญชีชุดเดียว กู้ด้วยงบการเงินบริษัทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย เพราะเขา ตีเงื่อนไขว่าถ้าพนักงานเกิน สองร้อย คนคงจะไม่ใช่ เอส เอ็ม อี เคลียร์เห็นไหมคะ จ่ายดอกเบี้ยช่วงไหน โอ้ตายแล้วมันนานมากเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่เดือน สี่ จนถึงเดือน สิบสอง ของปีนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ทำไมคะ แบงก์อาจจะลดดอก อาจจะอะไรให้ก็เรื่องของแบงก์ สรรพากรก็บอกฉันก็ช่วยนะ ให้เธอได้เท่าครึ่ง ให้ทุกวงเงินการกู้ ผู้ที่เข้าร่วมมาตรการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำของรัฐบาลเท่านั้น นะจ๊ะ ต่อมาอีกมาตรการหนึ่งสนับสนุน เอส เอ็ม อี จ้างงานต่อเนื่อง ค่าจ้างหักได้ สาม เท่า โอ้โห อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ เอส เอ็ม อี พนักงานต้องไม่เกิน สองร้อย คนนะ รายได้ต้องไม่เกิน ห้าร้อย ล้าน โอ้ เออ ที่อย่างเงี้ย เอส เอ็ม อี อะไรอ่ะเนี่ย เอส เอ็ม อี รายได้ไม่เกิน ห้าร้อย ล้าน จริงหรือเปล่า แต่พอมีการคำนวณภาษีสรรพากรเรียก เอส เอ็ม อี รายได้ต้องไม่เกิน สามสิบ ล้านนะ ทำไมเรียก เอส เอ็ม อี มันรายได้ไม่ตรงกันก็ไม่เข้าใจนะ ไม่เป็นไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยดูเงื่อนไขโครงการจ้างงานของลูกจ้างที่ประกันตน มีการจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อโดต่อคนต่อเดือน อันเนี้ยเขียนกว้างมาก ประเด็นคือระบุไหม เข้าใจไหมคะ ระบุไหมว่าต้องเป็นเงื่อนไข contract อะไร เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจ้างคนอายุ เกษียณแล้ว หมื่นห้าไม่เกินหักได้สองเท่า จ้างเด็กนักเรียนปริญญาตรีที่เรียนบัญชีอยู่ป.ตรียังไม่จบ มาทำบัญชีในองค์กรหักได้สองเท่า อันนี้คงต้องลงเงื่อนไขมากขึ้น เพราะของเขาอันนี้ค่อนข้างโหดตรงที่ว่า รายจ่ายค่าจ้างตามช่วงเวลาคือเดือนสี่จนถึงเดือนเจ็ดโอ้นานมากเลยนะ เดี๋ยวจะนับให้นะคะ เดือนสี่ ห้า หก เจ็ด สี่เดือน จ้างงานต่อเนื่องในกลุ่มของกลุ่มสัญญา ในสี่เดือนนี้หักได้สามเท่า เพราะอะไรรู้ปะ เพราะบางครั้งเนี่ยหลายคนตกงาน ดึงฮึบเข้ามาก่อน ต่อมา มาดูต่อจ้ะ เพิ่มสภาพคล่องส่งออกคืนแวตเร็วภายใน สิบห้า วัน อันนี้ดี บอกก่อนว่าอันนี้ดีนะคะ เพราะว่าผู้ส่งออกเนี่ยก็จะต้องเคลมภาษีซื้อคืน ก็จะช่วยต้องทำเพิ่มสักนิดนึงคือ เมื่อก่อนฉันยืดยาดให้เธอภายใน สามสิบ วัน เธอช่วยยื่น ยืดให้มันเร็วหน่อย อันนี้ดี คืออันนี้ดี ผู้ส่งออกทำอันนี้เลยดีนะคะ คือทำให้มันไวขึ้นทุกอย่างไวขึ้นไป เพิ่มความเชื่อมั่นให้นักลงทุน อันนี้ก็ดี เอส เอส เอฟ ตัวนี้ อันนี้ก็ดีนะคะ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขว่านะคะ ต้องอยู่ระหว่าง โอ้นี่น้อยมากเลย เดือนสี่จนถึงเดือนหก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป พรุ่งนี้จะไปเอาความรู้เพิ่มเติมมาหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้ต้อง ต้องเป็นกลุ่มของการจ่ายเท่านั้นและถือครองอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาความรู้เพิ่มเติมหน่อย ต่อมาอันนี้ อันนี้เนี่ย บริจาค อันนี้ดีนะคะ บริจาคคืออันนี้ดี เราใจบุญสุนทานอยู่แล้วคุณ ถ้าเป็นบุคคลไปบริจาค โอเค นิติบุคคลไปบริจาค โอเค เพราะมีเงื่อนไขอันนี้เหมือนเดิม เงื่อนไขเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แต่ประเด็นคือ งดเว้นแวต โอ้โห คราวนี้คุณขา ไม่ลง detail อันนี้ไม่ลง detail เดี๋ยวเจอผู้ประกอบการดิฉันนะคะ เช่น สต็อกที่ค้างอยู่ในโกดังอะ โอ้เนี่ย อยากจะไปบริจาคมากเลย แต่ถ้าไปบริจาคต้องเสียแวต วันนี้แหละ กูจะขนสต็อกไปบริจาคเละเทะเลย อ้าว บางคนคิดอย่างนี้ทำยังไง เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีเงื่อนไขในกลุ่มสินค้าหรือเปล่า นึกออกไหมคะ บุคคลธรรมดาเงื่อนไขขอบเขตเท่าเดิม บริษัทเงื่อนไขขอบเขตเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ละเว้นแวต ประเด็นเลยก็คือว่าจะต้องผ่าน e-donation อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง e-donation จะนำร่องปีนี้ ปีหน้าบอกเลยว่าทุกวัดที่เคยออกใบอนุโมทนา ต่อไปวัดเองก็ต้องออกผ่าน e-donation สมาคมต่างๆ ก็ต้องออกผ่าน e-donation คนและนิติบุคคลที่มีการโอ้โหใจบุญเหลือเกินในการบริจาค คุณต้องไปกรอกใน e-donation เพราะข้อมูลที่กรอกปุ๊บ real time ปั๊บ เช่น อะไรที่บอกแล้วว่าขึ้นด้วย e e คือ real time เราตั้งชื่อแล้วกันนะคะ กลุ่มนี้ของสรรพากรเรียกว่า e รู้ทันที e donation คือพอไปกรอกปุ๊บสรรพากรรู้ทันทีว่าใครใจบุญบริจาคเท่าไหร่บริจาคให้ใครเขาใช้ส่วนลดได้ไหม เขาไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม เหมือนกัน ขอย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ e withholding tax e แปลว่า e รู้ทันทีจำได้ไหมคะ ใครหักใครสรรพากรจะรู้ทันทีว่า บริษัทกอไก่หักน้องคนนี้ น้องคนนี้มีรายได้ รู้ทันทีแบบรู้ทันทีแบบเรียลไทม์นะคะ พวกนี้ e withholding tax ก็คือเดี๋ยวแบงก์เป็นคนจัดการหักให้นะคะ ก็ตามนี้เดี๋ยวยังไงรอทางประกาศของกระทรวงกระทรวงอะไรเพิ่มเติมก็ยังไงก็จะพยายามนะคะ ก็เดี๋ยวนักบัญชีทั้งหมดก็คงจะพยายามหาคำตอบมานะคะเพราะแน่นอนค่ะปัจจุบันข่าวสารไวมาก ก็ต้องรอกันไปก่อน ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ ก็คือว่ารายละเอียดในเชิงปฏิบัติมันต้องใช้เวลา เข้าใจไหมคะมันต้องใช้เวลา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกนะคะก็คือว่าเราเองเนี่ยเรารู้สึกอยู่แล้วว่าช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนมากโอเคนะคะทุกคนเข้าใจนะคะกับเรื่องหนึ่งที่คุณก็ต้องมองด้วยว่า ถ้าเราจะไปเอาสิทธิประโยชน์เหล่านี้เมื่อกี้คุณก็เห็น การหักหน้าที่จ่ายหัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามเหลือ หนึ่งจุดห้า พอปลายปีนะคะไตรมาสสี่เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องทำผ่าน e-withholding tax e-withholding tax เป็นตัว National e-payment ที่จะ launch ปีนี้อยู่แล้ว ประจวบเหมาะพอดีเลยเข้ามาดังนั้น e-withholding tax คือคุณก็ต้องไปเท่าที่กวาดฟังมานะคะก็คือต้องเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในหน้าเว็บของกรมสรรพากรเพื่อ gen gen คือดึงเป็นลิงก์หรือ คิว อาร์ code มาทำการจ่ายฟึบไปเช่นคุณจ้างกวาดไปบรรยายหมื่นหนึ่ง คุณทำการจ่ายผ่านระบบ e-withholding tax พอคุณติดต่อแบงก์นู่นนี่นั่นทำจ่ายเข้ามาในแบงก์หมื่นหนึ่งแบงก์จะเป็นการเก็บเงินให้สองก้อนคือ เขาเรียกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จากสามนะเหลือสอง สองเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้เดี๋ยวแบงก์จัดการนำส่งให้ อีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอนให้ครูอัดจบ อ้าวแล้วอย่างเงี้ย ทำหักค่าใช้จ่ายใครทำเดี๋ยวแบงก์จัดการให้แล้วนำส่งภาษีเดี๋ยวแบงก์จัดการให้แล้วเราต้องยื่นภงดสามอีกไหมเดี๋ยวแบงก์จัดการให้มันจะตอบโจทย์อย่างนี้นะถ้าสมมติบอกว่าเนี่ยปกติขวดคิดค่าบรรยาย หมื่นสองพัน นะรู้จักกันก็เลยเหลือหมื่นหนึ่งไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายนะโอเค ก็จะมีคนแบบนี้ใช่ไหมที่ไม่อยากให้หักหน้าที่จ่ายและไม่ยอมให้เลขบัตรประชาชนแต่สมมติตอนครูไปเปิดธนาคารครูก็ต้องเอาบัตรประชาชนตัวไปเปิดบัญชีธนาคารดังนั้นเนี่ยธนาคารจะมีข้อมูล เลขบัตรประชาชนพวกนี้มีอยู่แล้ว ดังนั้นการเชื่อมเข้าไปในหน่วยกลางแบบนี้นะคะ เท่าที่ฟังมานะว่า อ๋อ มันสามารถที่จะไปเอาข้อมูลตรงนี้ได้หรอ หรือถ้าต่อไม่ไปเอาข้อมูลเนี่ย มันก็สามารถเช็ค correct กันได้ทั้งหมด ว่าเรากำลังจ่ายตังค์ให้คนนั้นคนนี้อยู่ หลายอย่าง เดี๋ยวคุณต้องรอดู ท้ายที่สุดนี้นะคะสำหรับท่านที่เพิ่งจะจดบริษัท หรือจดแล้วไม่เกินปี สอง ปีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีระบบการจัดการสต็อก ยังไม่รู้ว่าวิธีการเลือกโปรแกรม ยังไม่รู้ระบบการทำ petty cash นะคะ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ขวัญทำแฟ้มอันใหม่ขึ้นมานะ อันนี้เห็นยัง The First Step ละลา เล่มเล็กปะ เบาๆนะคะ ก็ข้างในจะมีวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอกสารตัวอย่างหลายอย่างเลย รายงานการประชุมวิธีการจดบริษัทนะคะ แล้วก็คำถามคำตอบ แล้วก็เรื่องของสต็อก เอกสารสต็อก ไฟล์การ control stock ที่เป็น Excel นะคะ แล้วก็วิธีการจัดว่าเมื่อไหร่จะเป็น FIFO หรือ Average แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างของโปรแกรมบัญชีเยอะเลยเหมือนกัน หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ในทุกๆเรื่องราวแล้วก็เรื่องเล่านะคะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ